มา โทบิดิ เอ๊ะหรือว่าที่มันตายไวเพราะว่าผมใช้ขวานไฟวะ มันระเบิดตุ้มตามอะถ้าเป็นไอ้ขวานก่อนหน้านี้มันระเบิดแล้วมันช็อตไงอันนี้เข้า damage เลยมั้ง
A flying shadow,
เงาของการบิน
stalking through the night.
ติดตามไปทั้งค่ำคืน
Silent as the wind,
เงียบอย่างกับเสียงลม
with eyes shining bright.
และตาที่สว่างวูบวาบ
Always craving blood,
กระหายเลือดตลอดเวลา
lightning running through its fur.
สายฟ้าที่วิ่งอยู่บนขน
When it swoops down on its prey,
เมื่อมันโฉบ ลงมาหาเหยื่อ
all becomes a blur.
ทุกอย่างกลายเป็นเบลอ โคตรเกลียดเลยแม่งมาสู้โทบิ สู้ได้ไหมวะเนี่ยและสู้ไม่ได้ก็สู้ใหม่ เนาะของแค่นี้ไปยากอะไรใช่ไหมเออนี่อยากให้เห็นผมตอนนี้มากเลยผมสั่นขาดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลย <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยอ่ะมันเร็วอ่ะแมตช์นี้อาจจะดูไม่เท่นะฮะอาจจะได้ฟันน้อยหน่อย <laughs> ดีจ้านั่นไงมาก็เปิดกูก่อนเลยใช่ไหมอืมไม่ทำอะไรอ่ะเอ๊ะมันช้าลงหรือเปล่าวะดูหางมันฮึบเออเฮ้ยรอบนี้ผมก็เร็วเหมือนกันรอบนี้ผมก็เร็วเหมือนกันเอาแล้วเออรอบนี้กูก็เร็วเหมือนกันแค่กูฟันไม่แม่นเท่านั้นแหละโอ้ยปักหนึ่งทีเฮ้ยสู้ได้สู้ได้อย่างนี้สู้ได้เออ เออ ขอหางไปแล้วนะ ขอหางไปแล้วนะ ฮึบ อืม no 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 เอ้ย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 มันมันเปี้ยงป้างเออมันเปี้ยงป้างมันเปี้ยงป้าง โอ้โหกัดอย่างล่วงอีก แล้วผมจะขึ้นไปยังไง กูขึ้นไปยังไงก่อน ลงมาเหรอ โอเค ลงมาก็ได้ดิ อุ๊ยช็อตแมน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 มากแมนมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Giddy up!
ขัดดาบก่อน
This should fix it!
โอ้โหโอ้โหอยู่ๆแม่งก็ว่องไวขึ้นมา โอเค เออ ว่องไวเหรอครับว่องไวเหรอครับไม่ใช่ บะหมี่กึ่งอย่ามาไวๆกับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกูโดนกัดทีเดียวเลือดลดขนาดนี้ เดี๋ยวมันไวยังวะ เฮ้ยเฮ้ย be careful โอเค อย่ามาวงอย่ามาวะอีนะเว้ยเออตอนแรกรู้ไม่โดน <laughs> เอาเอาเจ็บเจ็บ เจ็บสิอย่างเงี้ย ไปไปพื้นที่อื่นที่ไม่ใช่น้ำกันเสียวไฟช็อตเนี่ย
You listen to me now!
ไป
Takes care of that.
โอ้โหน้ำทั้งนั้นเลยน้ำทั้งนั้นก็ไม่เป็นไรถ้างั้น น้ำทั้งนั้นก็ไม่เป็นไรน้ำทั้งนั้นก็ไม่เป็นไร น้ำทั้งนั้นก็ไม่เป็นไร
That'll do for now.
โอ้โหยังจะโดนอีก โอ้โห ผมมาเกลียดท่านี้ เข้ามาไม่ได้หรอก อืม มาก่อนมาก่อนเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาไปไหนไปไหน
Yeah, now's my chance.
อืม
Hope you've got insurance.
อื ม ดีอีกแล้วดีอีกแล้ว มันตีทำไมนักหนา ป้า ป้าผมไม่น่ากลัวหรอกนะเออ โทบิดาชิเออ เออไปไหน เออ ไงไม่เห็นน่ากลัวเลย อ้าวตีกันเองเหรอ เอาดิ ใครชนะผมก็ได้เปรียบอะ โอเค แล้วใครชนะโอเค ขอขึ้นขอขึ้นขอขึ้นโอเค หลบหลบมาเอ้ยเดี๋ยวไฟช็อตตูดเดี๋ยวไฟช็อตตูด
You're mine to command. That's one.
เออกัดมัน เออ แท่งมันแท่งมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ้านผมเรียกว่าแท่งอย่างเงี้ย แท่งมันแท่งมันแท่งมัน โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย โอ้ยเบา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 ได้เบาแท่งมันแท่งมัน แท่งมัน ขบมันขบมันบ้านผมเรียกขบอย่างเงี้ยบ้านผมเรียกขบขบมันขบมัน ขบแล้วแท่งแท่งมันแล้วก็ท่าไม่ตาย เออ
Bye.
แคบแคบแคบอย่างนี้ไม่โอเค แคบอย่างนี้ไม่โอเค มาที่กว้างๆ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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาที่กว้างๆมาที่กว้างๆมึงตีอากาศเหรอ
Yeah.
มามาที่กว้างๆมาดิ ไม่มากูไปหานะ เออไม่มากูไปหานะ โอ้ย มันรู้ได้ไงวะว่าผมกำลังจะบิน นี่แน่
Prepare for a
นี่แน่ อืม เกือบไปแล้ว โอ้ย ผมจะบินไงเมื่อกี้กดผิดกดผิดปุ่ม
You're a lifesaver. This one's gonna hit hard!
โอเค ปาดหน้าเค้ก
Have a taste of this!
เอา
Go! Don't fail me now!
ไปไหนล่ะไปไหน ไปไหนล่ะคุณ
We've almost got it!
เอาเอาวิ่งเฉยเลย ไปไหนวะ มึงไปเร็วจังอะ ใช้ผิดยาด้วยไงล่ะ เฮ้ยอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ อ๋อหลับอยู่ดิ กูก็งงว่ามึงอยู่ไหน
Here comes the pain!
อื ม โอเค
That's a wrap! I'll put this to good use.
วรุกี้ ตัวนี้ชื่อวรุกี้ <laughs> ตัวนี้ชื่ออะไรชื่อวรุกี้
We did it!
We did it.